วันนี้ตี๋น้อยพาพี่ๆมาชมเจ้ารอก Shimano Sustain นะครับ ก็มีเข้ามาทั้งหมด 3 เบอร์ก่อนนะครับในตอนนี้นะครับ ซึ่งเบอร์ที่ขาดหายไปน่าจะเป็นเบอร์ C 3000 HG นะครับ ปกตินะครับในรอกรุ่นของ Sustain เนี่ยนะครับก็จะมีไม่กี่ซีรีส์นะครับไม่กี่เบอร์นะครับ นั่นคือเบอร์ 2005 เบอร์ C 3000 เบอร์ 4000 แล้วก็เบอร์ C 5000 XG แต่ว่าเรื่องของอัตราทดเนี่ยนะครับก็จะมีแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวตี๋น้อยจะเล่าให้ฟังนะครับพี่ๆครับ เริ่มที่เบอร์ 2005 นะครับที่ถืออยู่นะครับ อันนี้เป็น 2005 HG นะครับ ปกติเนี่ยในเบอร์ 2005 ก็จะมีเบอร์ 2005 ธรรมดานะครับ รอบ 5.3 นะครับแล้วก็จะเป็น 2005 HG รอบ 6 นะครับ ตัวนี้สเปคของรอกนะครับคือเบรกเนี่ยนะครับแน่น ๆที่ 9 กิโลนะครับพี่ๆ ตัวนี้รอบ 6 นะครับเบรก 9 กิโลน้ำหนักรอกเบามากนะครับ 210 กรัมเท่านั้นเอง ในสเปคนี้นะครับลูกปืนที่ให้มา8บวก1 ball bearing นะครับนี่อันนี้ 2005 HG นะครับส่วนนะครับถ้าเป็น C 3000นะครับก็จะมี 2 ซีรีส์นะครับที่เข้ามาแต่ปกติที่เข้าจริงๆอาจจะเป็น C 3000 HG นะครับในรหัส C 3000 HG เนี่ยนะครับก็จะเป็นรอบ 6 นะครับเบรก 9 กิโลเหมือนกันนะครับน้ำหนัก 210 กรัมเหมือนกันนะครับน้ำหนักจะเท่ากันกับตัว 2005 นะครับในรหัส C 3000 HG นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นตัว 4000 HG นะครับตัวนี้ ในรหัส 4000 HG นะครับตัวนี้น้ำหนักตัวรอกจะอยู่ที่ 260 กรัม เบรก 11 กิโลนะครับพี่ๆ เรียกได้ว่าตัวนี้นะครับก็เล่นได้หลากหลายเกมมากยิ่งขึ้นทั้งงานน้ำจืดแล้วก็งานน้ำเค็มนะครับสำหรับเจ้ารอก Sustain ปกติในโมเดลนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลที่ส่งขายนะครับทางฝั่งอเมริกาซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับในซีรีส์ของ Sustain นี้นะครับแต่ไทยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับก็อยากใช้ก็เลยนำมาวางจำหน่ายนะครับให้พี่ๆนักตกปลาประเทศไทยได้ใช้กัน โมเดลนี้นะครับผลิตที่ประเทศมาเลเซียนะครับสำหรับเจ้ารอก Sustain แต่ว่าเป็นโมเดลส่งออกไปขายทางฝั่งอเมริกาซะส่วนใหญ่นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเบอร์ C 5000 XG นะครับเรียกได้ว่าตัวนี้งาน Cast in C นะครับตัวนี้ Cast Jig Cast Plug นะครับ knob จะเป็นโฟม EVA นะครับตัวนี้แขนจะเป็น robot นี่นะครับตัวนี้ ชุดแขนเนี่ยนะครับจะเป็นงานเฟรมชิ้นเดียวเลยนะครับเรียกได้ว่า แขนเนี่ยจะไม่มีอาการคลอนเลยเพราะเป็นงานชิ้นเดียวนะครับมีความแน่นสนิทกับตัว body นะครับสำหรับชุดแขนทั้งหมดนี้นะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักนะครับ C 5000 XG เนี่ยน้ำหนัก 270 กรัมเท่านั้นเองนะครับจับคู่กับคันนะครับ ก็ถือตีสบายๆนะครับในรหัส C 5000 XG เบรก 11 กิโลเหมือนกันนะครับชุดผ้าเบรกนะครับเป็น cross carbon deck นะครับหรือที่เราเรียกกันก็คือผ้าเบรกคาร์บอนนั่นเอง วัสดุนะครับของเจ้ารอกนะครับ Shimano Sustain เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าให้มาเต็มออปชั่นพอสมควรเลยทีเดียวกับราคาเปิดตัวนะครับอยู่ประมาณ 8,000 บวกลบนะครับ วัสดุนะครับฟันเฟืองนะครับเป็น Hagane Gear body ก็เป็น Hagane body นะครับระบบ X-Shift นะครับ Micro Module นะครับ Long Stroke Spool นะครับ CI4 นะครับแล้วก็เป็น MGL Rotor นะครับที่พูดมานะครับเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยี High End เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเจ้ารอก Sustain ตัวนี้แต่ราคาที่บอกไปนะครับ 8,000 บวกลบเท่านั้นเองนะครับทำให้จับต้องได้ง่ายนะครับเป็นที่นะครับสนอกสนใจของพี่ๆนะครับและที่สำคัญโทนสีรอกนะครับเป็นออกดำด้านนะครับสำหรับเจ้ารอก Sustain ตัวนี้ สวยดุนะครับตัวนี้นะครับ Sustain ในเบอร์ 2005 ตีพวกปลาช่อนกระสูบกระพงนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าเป็นเบอร์ C 3000 ก็จะเป็นพวกงานสวายแข่งสวายบ่อก็ได้นะครับ การเลือกใส่สาย PE นะครับสำหรับเจ้ารอก Sustain ถ้าเป็นเบอร์ 2005 นะครับหรือว่า 2005 HG นะครับ ใส่สาย PE 1.5 นะครับที่ 220 เมตรนะครับเป็นเบอร์ 2005 ส่วนถ้าเป็นเบอร์ C 3000 นะครับจะใส่สาย PE 2 ที่ 200 เมตรนะครับเบอร์ 4000 นะครับใส่สาย PE 2 นะครับที่ 240 เมตรนะครับแล้วก็เบอร์ 5,000 นะครับใส่สาย PE 3 นะครับที่ 200 เมตรนะครับเรียกได้ว่าเป็นสเปคนะครับที่ออกแบบมาให้ใช้งานนะครับได้ครอบคลุมหลากหลายมากๆนะครับสำหรับเจ้ารอกทั้ง 4 โมเดลนะครับเบอร์ 2005 C 3000 4000 แล้วก็ C 5000 นะครับก็จะมีในรหัส HG เป็นส่วนใหญ่ที่นำมาวางขายให้กับพี่ๆได้ใช้งานกันงาน cast jig นะครับงานตีเหยื่อปลอมสวายแข่งนะครับงานทะเลก็ได้นะครับวันนี้สินค้าเข้ามานะครับมี 3 โมเดลก่อนส่วน C 3000 จะเข้ามาตามที่หลังอีกทีหนึ่งพี่ๆที่สนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้สำหรับเจ้ารอก Shimano Sustain ตัวนี้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้วันนี้เอามาแนะนำกันนะครับพี่ๆครับ